เปิดหกคนดังใส่ชุดไทยออกงานคู่สามี สง่างามสะกดสายตาคนมองเอามากๆ อยู่เคียงกันแล้วเสริมบารมีให้กันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คนที่หก พิตต้านภัทรุง สวมชุดไทยบรมพิมานออกงานคู่กับสามีข้าราชการ สวยเรอค่าสง่างามมากจริงๆ นานๆจะได้เห็นภาพของนางแบบสาวพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งออกงานสโมสรสันนิบาตที่ทำเนียบรัฐบาลสักทีบอกได้คำเดียวว่าโฮ่งเกิน ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนออร่าเต็มเฟรมมาก โดยสามีของเธอพระลดหุตะเจริญก็มีตำแหน่งไม่ธรรมดา เป็นถึงผู้อำนวยการสำนักพัฒนาตลาดตราสารหนี้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง คนที่ห้าซีริต้าเจนเซ่นต้องบอกเลยว่าลิต้าเป็นสาวหน้าฝรั่งที่ใส่ชุดไทยแล้วดูดีไร้ที่ติจริงๆ แถมยังวางตัวได้อย่างสง่างามกิริยามารยาทดีส่งทั้งคนทั้งชุดแบบสวยตะโกนกังวานไปเลย โดยเธอมักจะสวมชุดไทยเวลาร่วมงานสังคมเคียงข้างกับสามีกรณรงค์เดช และเวลาเข้าวัดทำบุญก็จะพากันแต่งชุดไทยแบบยกบ้าน เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบทั้งฐานะหน้าที่การงานและความสวยความหล่อส่งเสริมกันได้ดีมาก คนที่สี่มาดามแป้ง ปกติก็สวยระดับนางพญาอยู่แล้ว ยิ่งพอมาสวมชุดไทยก็สง่างามราวกับนางในวรรณคดีดูเปล่งประกายและโดดเด่นมาก แต่ละลุคชุดไทยของมาดามแป้งก็จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมและเครื่องประดับ เรียกได้ว่าทำถึงที่สุด สร้างตำนานพาชุดไทยไปเดินพรมแดงเมืองคานสู่สายตานานาชาติมาแล้ว โมเมนต์ตอนออกงานคู่กับคุณเอสามี ก็เสริมบารมีให้กันอย่างกับกิ่งทองใบโยก แถมมาดามแป้งก็ยังนิยมใส่ชุดผ้าไทยประยุกต์ในงานต่างๆอีกด้วย จนพูดได้เลยว่า present ความงามของหญิงไทยได้ดีจริงๆค่ะคนที่สาม ดาวพอฤทัย งดงามอย่างไทยไม่เกินจริง มักจะได้เห็นดาวสวมชุดไทยออกงานสังคมอยู่เป็นประจำ แต่ละลุคของดาวก็สวยสะพรั่งตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าสมกับเป็นผู้รักมากดีทุกกระเบียดนิ้ว ยิ่งประดับเครื่องราชเต็มยศ เดินเคียงข้างสามีก็ดูดีมีสง่าราศีมากๆ ร่วมงานสโมสรสันนิบาตอย่างสมเกียรติ โดยดาวก็เดินหน้าทำงานเพื่อสังคมสานต่อสิ่งดีๆที่คุณพ่อของเธอสร้างเอาไว้ เป็นไฮโซแถวหน้าของเมืองไทยที่ใจบุญและวางตัวดีเสมอต้นเสมอปลายค่ะคนที่สองจ๋าธนาโนนท์ความสวยระดับดาราสำหรับหวานใจของมทหนึ่งเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุล นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะสวมชุดไหนก็ดูดีไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาสวมชุดไทย เดินจูงมือเสี่ยหนูเข้าทำเนียบรัฐบาลคือเหมาะสมกันมาก และจ๋าก็ยังสวมชุดไทยในอีกหลายวาระช่วยงานราชการของสามีได้อย่างสมศักดิ์ศรีเป็นหลังบ้านที่ดีน่ารักยิ้มแย้มและเป็นกันเองมาก เรียกได้ว่าจ๋าเป็นสีสันสีพาสเทลที่ทำให้เสี่ยหนูดู soft ลงมากเลยล่ะค่ะคนที่หนึ่ง เจน เจนธิรา ทายาทบีทาเก้น พี่สะใภ้เจ้าหญิงอนิชา ที่สวมชุดไทยได้อย่างงามวิจิตรในงานพิธีเสกสมรสของเจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งบรูไน โดยสองลุคสองชุดของเจนก็มีความพิถีพิถันมากเป็นงานปักมือ ใช้เวลานานหลายเดือนกว่าจะทำเสร็จมีทั้งชุดไทยบรมพิมานสีขาวและชุดไทยศิวาลัยประยุกต์สีดำทอง เดินควงแขนสามีแดเนียลเข้างานแบบจึ้งที่สุดทำเอาทุกสายตาพากันเหลียวมอง สร้างเสียงชื่นชมอย่างมากมาย ทั้งความประณีตของชุดและความงดงามของผู้สวมใส่เลยทีเดียวค่ะ